สวัสดีฮะวันนี้มารถ รับชมรถถังอายุกินะฮะมาซัดกันเน็ต แหลกครับมา ดูเกมการชกยกที่หนึ่งนะครับโอ้โห มาฮะ รถถังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับมา ปาดหัวตัวเท่าอีกแล้วครับคู่นี้ ต่อยซ้ายครับไปครับรถถังทักทายครับหมัดซ้าย ต่อยหนักนะฮะรถถังโอ้ยเตะซ้ายมาครับยูกิครับเตะขวาขึ้นครับรถถัง จิ้มซ้ายลำตัวครับรถถัง ถีบออกฮะ จิ้มซ้ายไปเลยครับมาเตะขวา สวยฮะเตะขวาอีกแล้วครับมา เดี๋ยวเป็นเรื่องครับไม่บังยูกิ เตะขวาคืนครับมา สวยครับมา จังหวะต่อยแล้วเตะตัดนะครับ ยกที่หนึ่งครับมา อัปเปอร์คัตแล้วต่อยฮุกขวาครับมาเตะขวาหนึ่งทีครับรถถัง ฮุกซ้ายลำตัวครับ ฮุกซ้ายแล้วครับมา ล่างสลับบนครับรถถังโอ้โหสวยครับมาคัดซ้ายขึ้นไปครับ โอ้โหจิ้มลำตัวครับมา แล้วเตะตัดขานะฮะ สวยครับ โอ้โหยืนซดกันใกล้ๆนะฮะโอ้ย ขวาตรงนี้มายูกิสายหัวไม่มีอะไรฮะมา ถูกเหลือเกินครับมา ทางจิ้มสายลำตัวครับคัดขวาขึ้นไปเตะขวาครับเอา มา โหลดให้ต่ำครับมา อุ้ย ต่อยขวาตรงนี้ครับมา อัปเปอร์คัตซ้ายครับรถถังจิ้มซ้ายลำตัวฮะ ยูกิยังไม่ตอบโต้อะไรนะฮะเตะขวาเข้าไปเอา รับเยอะๆไม่ดีนะครับมารับแข้งขวารถถังบ่อยๆเตะซ้ายคืนครับยูกิ อุ้ยแทงเข่าซ้ายมาครับแทงเข่าซ้ายคืนครับรถถังมา ก็มาสิครับ สวยครับมาจังหวะประคัดขวานะฮะรถถัง โอ้ยยืนวัดระยะกันใกล้ๆครับหมัด ตีครับไม่ต้องมีบังครับแลกกันฮะ มา เตะขวาครับรถถัง เตะให้ขัดนะครับ โอ้ยจิ้มซ้ายลำตัวครับมา ตีเลยเข่าซ้ายครับมา เตะเลยซ้ายครับรถถังมา โอ้โหเลือกเป้าเลยครับต่อยขวาครับ ยูกิคืนด้วยหมัดฮะ ดันเอาตีครับมา โอ้ยต่อยขวาครับมา เอา ยืนกันไกลๆครับต่อยขวาครับรถถัง เตะซ้ายครับยูกิแทงด้วยเข่าขวาครับรถถัง โยนด้วยเข่าซ้ายครับเอา โอ้ยจิ้มซ้ายลำตัวอีกดอก รถถังใส่หัวโอ้โหกำลังมันครับมา ต่อยมันนะรถถัง ตอกขวาฮะ ตบซ้ายครับมา ยืนกันประชิดตัวเลยครับต่อยขวาครับโอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับ ต่อกันเกมกันชกยกที่สองฮะ มา เดินเหมือนเดิมครับรถถัง บูแหลกลานครับสไตล์เขา ถีบครับ เตะขวาครับมายังจิ้มซ้ายโอ้โหขึ้นขวาแล้ว บนครับ ต่อยซ้ายครับมา ยืนหัวชนกันนะครับวัดกันโอ้โห ตีเข่าขวาครับอือหือยูกิขึ้นมาสองแข้งครับ อุ้ยจิ้มซ้ายลำตัวครับ เตะซ้ายครับยูกิ ตีครับเข่าขวาโอ้โหพลิกเหลี่ยมนี้ครับมา สวยฮะ มา ยูกินะฮะ ต่อยซ้ายครับรถถัง ตีเข่าขวาครับมา โอ้โหโยนด้วยเข่าซ้ายครับคืนโอ้โหจิ้มซ้ายลำตัวอีกดอกครับอือ ต่อยขวาอีกทีฮะ เหมือนจะตัวแข็งๆนะครับยูกิจิ้มซ้ายโอ้โหจิ้มขวาสองทีฮะ จิ้มขวาอีกแล้วครับรถถังโอ้ย จิ้มขวาแล้วครับ เหมือนจะตัวทื่อๆไปนะครับยูกิ ตีครับโอ้โห สวยฮะ โอ้ยต่อยเดิมขวาครับยูกิคืนด้วยซ้ายฮะ จิ้มอีกแล้วครับมา จิ้มลำตัวอีกแล้วครับโอ้ยเข่าตีครับ ตีครับมา ตีจิกนี่จุกนะฮะต่อยซ้ายครับรถถัง ต่อยซ้ายลำตัวครับขึ้นสลับบนครับต่อยขวามา เอา บีได้ไหมครับรถถัง ต่อยขวาอีกทีครับ ยูกิมันยกขาไม่ขึ้นนะครับเอาเตะซ้ายครับเตะขวาคืนครับรถถังเตะขวาคืนอีกดอกครับเอา โอ้ยซ้ายลำตัวมาแล้วครับจิ้มขวาครับมาเข้า เตะขวาเตะซ้ายครับยูกิ เตะซ้ายสองทีครับเอา ต่อยขวาลำตัวฮะเตะซ้ายทีครับยูกิเอารถถังโดนขวาโดนขานะฮะ โดนขานะครับรถถังโอ้ยมายังรับได้ครับรถถัง มาฮะ ยกขาบังครับรถถัง เตะขวาเตะซ้ายครับยูกิมาซ้ำที่เดิมฮะตีด้วยเข่าขวาครับรถถัง โดนขาไหนคืนด้วยขานั้นครับมา ถีบต่อยลำตัวฮะ อืม แลกกันใกล้ๆนะครับหัวชนกันนะฮะ ตีครับโอ้โหเข่าขวามา ถีบออกไปฮะ ถีบออกไปฮะเต็มจิ้มสวยครับ มา สวยฮะรถถัง โอ้ยหมดเกมการชกยกที่สองครับ ตอนเกมการชกยกที่สามยกสุดท้ายฮะ มา เตะมาเอ้ย ไม่ฟังกรรมการหรือเปล่าครับ โอ้แจกใบเหลืองครับอือหือ โอ้ขอโทษรถถังฮะ
状態での攻撃は禁止されています。
ไม่เป็นไรครับ ให้อภัยกันได้ฮะ
警告が与えられます。
มา
減点とはなりません。
เจ้าตัวก็ยอมรับผิดนะฮะ มาครับอยู่ในเกมการชก โอ้ต่อยขวาครับมาเตะซ้ายไม่ถึงครับถีบรถถังโอ้โหสวยครับดอกนี้มา ถีบล้มทั้งยืนเลยนะฮะ หลักดีกว่าฮะเตะซ้ายครับ yuki เตะซ้ายเตะขวามาฮะ yuki มา คู่นี้แลกอาวุธกันใกล้ๆนะฮะอาจจะหมดแรงเนี่ยโอ้โหถีบครับสวยครับ มอนยันหลักนะฮะ มา อาวุธจะสู้รถถังไม่ได้นะฮะ yuki มา มา เสียวขาครับรถถังโดนไปหลายทีโอ้ถีบหน้าครับรถถังมา ถีบหน้าอีกทีโอ้โหเอา ไปปลุกเราครับนี่ ถีบหน้าเขาให้ฮะ เตะตัดครับมา อุ้ม ตีไหม เตะโอ้ยเตะก้านคอไหมฮะรถถัง ซ้ายตวัดขึ้นบนนะฮะมา โหดจริงๆครับ yuki ไม่ยอมครับเดินฮะ เดินมาเอาอาวุธครับมา แยกกันฮะ โอ้ย yuki ก็รับไปเยอะนะฮะ แกไม่บังเลยครับ ถีบอีกทีครับรถถัง มาจังหวะนี้หลอก มา yuki บอกมา มาขอสักหน่อยรถถัง โอ้ยต่อยซ้ายครับต่อยขวาครับมา เอาโอ้ยโดนขวาครับมา เอา พลาดปลายยกครับ yuki โอ้ยได้นับครับรถถัง โอ้โห ไปเรียกหาหมัดได้หมัดนะฮะ รถถังจัดให้ครับถีบอีกทีครับอืสวยฮะถีบอีกทีโอ้ย เอามา ถีบเป็นกระสอบทรายครับรถถัง ถีบครับ ไม่ให้เข้าครับตอนนี้โอ้ยสวยฮะ เข้าไม่ถึงตัวรถถังแล้วฮะ โอ้โหนั่น ไม่ให้ใกล้ตัวแล้วครับต่อยครับโอ้ยสวยครับมาโอ้ยโดนขวาหรือเปล่าครับ yuki โอ้โหโดนอีกหนึ่งครับมา โอ้ยได้สองนับครับอื กรรมการนับให้นะฮะ ถือว่าโดนครับ มาเจ้าตัวบอกไหว เตะซ้ายมา yuki รถถังหาหมัดแล้วครับ หาหมัดแล้วครับโอ้โห เอา อยู่ไหมโอ้ยหมดยกก่อนครับมา โอ้โห สดกันใกล้ๆครับนี่ครับสะใจครับรถถัง ดูผลการตัดสินฮะ ไม่น่าจะมีผิดพลาดนะครับ รถถังครับโอ้โหเป็นฝ่ายเอาชนะ yuki ไปนะครับมา มันจริงๆครับยืนซดกันใกล้ๆนะครับวัดแลกกัน นี่ครับมาภาพที่สวยงามครับ ไม่อยู่ในเกมกติกานะครับแต่อยู่ในมารยาทของนักมวยครับนี่นักสู้ครับสุดยอดครับ เคารพกันและกันนะฮะ